แล้วกรอบอำนาจตอนนี้อะไรทำได้ไม่ได้ยังไงบ้างคะ
ครับก็จะมีหลายส่วนนะครับที่จะต้องดำเนินการในเช่นคณะรัฐมนตรีก็ยังมีการประชุมต่อไปได้ตามปกตินะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้เนี่ยก็ยังมีการประชุมครม.ตามปกติเหมือนเดิมจนกว่าจะมีพระราชโองการแต่งตั้งครม.ชุดใหม่อย่างที่เรียนนะครับสำหรับเรื่องใดที่เสนอต่อครม.เนี่ยแล้วก็มีผลเป็นการอนุมัติงานหรือว่าโครงการหรือมีผลเป็นการสร้างความผูกพันต่อครม.ชุดใหม่เนี่ยจะต้องมีการกลั่นกรองไว้อย่างรอบคอบแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของรายละเอียดว่าจะต้องไม่กระทำการอันมีผลเป็นการอนุมัติงานหรือโครงการหรือมีผลเป็นการสร้างความผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดต่อไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เว้นแต่ที่กำหนดไว้แล้วในงบประมาณรายจ่ายประจำปี นะครับอย่างเช่นในส่วนของที่มีปรากฏใน
ค่ะ
งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยอะไรที่อยู่ในนั้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปตามปกติแต่ละกระทรวงก็ใช้งบประมาณตามปกติแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีอะไรที่จะเข้ามาแล้วก็จะอนุมัติเพิ่มเติมที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางด้านงบประมาณที่เคยผ่านไปแล้วอันนี้ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ
อืมค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ การกระทำใดๆนะครับที่จะเป็นการสร้างความผูกพันอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของงบประมาณแต่เป็นเรื่องของนโยบายเนี่ยการกำหนดนโยบายแนวทางปฏิบัติเนี่ยก็จะต้องไม่ดำเนินการในลักษณะที่ทำให้เป็นผลสร้างความผูกพันต่อครม.ชุดใหม่ นะครับอันนี้ก็คืออย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆในอนาคตซึ่งจะผูกพันไปหลังการเลือกตั้งแล้วแล้วก็หลังเดือนสิงหาคมพูดง่ายๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะนำเข้าคณะรัฐมนตรีหรือนำมาพิจารณาได้นะครับเพราะว่าจะผูกพันในเรื่องของนโยบาย
ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะแต่งตั้งหรือโยกย้ายข้าราชการหรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่เนี่ยเว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นเรื่องของการโยกย้ายเรื่องของ
อืม
การที่จะมีการเปลี่ยนแปลงข้าราชการในหน่วยงานต่างๆก็ไม่สามารถดำเนินการได้เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากกกต.นะครับแต่ก็คิดว่าคงจะไม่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 มีการขอถ้าหากไม่มีความจำเป็นจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการอนุมัติเนี่ย งบประมาณเมื่อสักครู่พูดไปแล้วในเรื่องของงบประมาณ รายจ่ายประจำปีอีกส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถทำได้เลยก็คือเรื่องของการที่จะอนุมัติค่าใช้จ่ายงบประมาณเรียกว่าเป็นงบกลางนะครับที่จะที่ที่ที่จะเป็นส่วนที่อย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีงบกลาง เพิ่มเงินให้กับทางด้านอสมอสส
อืม
หรือว่าจะมีงบกลางที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อาจจะอยู่ในเขตพื้นที่ที่เรียกว่ามีภัยพิบัติเกิดขึ้นไม่ว่าจะน้ำท่วมหรืออะไรต่างๆเนี่ยอีกหน่อยจะไม่สามารถจะพิจารณาในส่วนของครม.อย่างเดียวได้ครม.อาจจะพิจารณาได้หากมีความจำเป็นแต่ก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากกกต.อีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
กกต.เนี่ยก็จะมาเป็นผู้ที่จะดูความเหมาะสมอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่ามี เรื่องของภัยอะไรต่างๆเข้ามาแล้ว
สมมุติน้ำท่วมอุทกภัยฉุกเฉินอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นะฮะสมมุติอุทกภัยฉุกเฉินหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับอาจจะต้อง
ค่ะ
คือคือเราคงไม่ถึงขนาดที่ว่า สามสี่ เดือนจากนี้ไปจนถึงสิงหาคมเนี่ยจะไม่ช่วยเหลือประชาชนเลยมันเป็นไปไม่ได้หากมีข้อจำ
ค่ะ
จำเป็นนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าต้องไปผ่านกกต.ก่อนซึ่งกกต.เขาก็จะพิจารณาว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะ พูดง่ายๆว่าเป็นการหาเสียงให้พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะครับจะได้ไม่เกิดข้อครหา นะครับ
อืมค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ทรัพยากรหรือบุคลากรของรัฐเนี่ยนะครับก็คือมีข้อห้ามว่า ไม่ให้ใช้ทรัพยากรหรือบุคลากรของรัฐเพื่อหวังผลการเลือกตั้งนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงต้องดูในเรื่องของระเบียบของกกต.ต่างๆด้วยนะครับว่าการที่จะมีการ
ค่ะ
มอบหมายแจกจ่ายจัดสรรทรัพยากรของรัฐให้แก่กลุ่มใดหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยต้องต้องเรียกว่ามีเหตุที่เหมาะสมอะไรต่างๆนะครับการใช้พัสดุการเบิกจ่ายอะไรต่างๆนะครับการคำว่าทรัพยากรของรัฐเนี่ยก็คืออย่างเช่นการใช้คลื่นความถี่การออกโทรทัศน์วิทยุหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือต้องต้องไม่ไปอิงกับเรื่องของพรรคการเมืองนะครับแต่ว่าสามารถดำเนินการได้ในลักษณะของการที่ให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน